สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า KAWASAKI ZX10R ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียง หมื่น หลักร้อยกิโลเมตรเท่านั้น สภาพสวยใสเหมือนใหม่ป้ายแดงมาพร้อมกับของแต่งด้วยฮะ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มา มาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน หน้าจอเรือนไมล์ครับ สวยใสไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าว ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงครับ ปุ่มกดก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ กุญแจชิปครบ สอง ดอกนะฮะ หัวโช้คสวยนะครับ ไม่มีรอยขันรอย service เลย แผงคอบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอยครับ กันสะบัดเดิมจากโอลินเป็นกันสะบัดไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ตามปกตินะฮะ ไล่น็อตไทเทเนียมทั้งคันครับ อันนี้ครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนรางครับ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับจาก <coughs> อาริเต้นะฮะ ตุ้มใบแฮนด์แต่งเป็นงานสแตนเลสกลึงสวยงามครับ มือคลัตช์มือเบรกเดิมครับนี่ฮะไม่คดไม่งอครับ กระปุกมันเบรกสวยใส ไม่มีขุ่นไม่มีแตกลายงาครับ ประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนรางครับนี่ฮะไล่น็อตไทเทเนียมทั้งตัวอ่ะทั้งคันนะครับ ครอบถังเดิมครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ฝาถังแต่งนะครับนี่ฮะ ไล่น็อตไทเทเนียมทั้งคันเช่นเดิมครับครอบถังนะครับเป็นคาร์บอนแท้นะครับแบบเต็มใบฮะไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็ตัวครอบถังด้านข้างสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุด ไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแน่นอนครับเบาะนั่งเบาะซ้อนเป็นหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูครับแฟริ่งด้านท้ายเดิมสวยสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวชิวหน้าแต่งครับจาก Zero Gravity ครับนี่ฮะด้านหน้าครับไล่น็อตทั้งคันครับกระจกแต่งด้านหน้าเช่นเดียวกันนี่โคมไฟหน้าเดิมสวยครับแทบไม่มีรอยหินครับสวยใสเหมือนใหม่ กระบอกโช้คคู่หน้าครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างเราเช็คทุกคันนะครับ บังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะฮะยางด้านหน้าครับเป็นยางสลิกครับนุ่มนะฮะ หนึบมากๆฮะขอบล้อด้านหน้า เป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าครับต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆนะครับกระบอกโช้คด้านล่างครับ ไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์ทับซับแท้งสวยครับไม่มีรอยคาลิปเปอร์เดิมสวยครับไม่มีรอยเช่นเดียวกันคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนี่ครับสีดำด้านหน้านะฮะ คอท่อสวยครับนี่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างเลยครับอกล่างครับแนบสนิทชิดทุกจุดแฟริ่งด้านข้างครับสติ๊กเกอร์เดิมเต็มทุกจุดนะฮะไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวนะครับกันลมด้านข้างแต่งแบบตรงรุ่นนะฮะคันนี้มาพร้อมกับครอบเฟรมนะครับเป็นคาร์บอนแท้เช่นเดียวกันครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีล้มไม่มีเก็บงานไล่น็อตไทเทเนียมทั้งคันนะฮะ <coughs> พักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเบรกหลังครับไม่คดไม่งอคันนี้มาเพราะว่าท่อแต่งทรง เอส ซี Project แบบ Slip On ครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว เครื่องยนต์ครับเดินเรียบอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดแน่นอนครับครอบสวิงอาร์มหลังแต่งเป็นคาร์บอนแท้เช่นเดียวกันจานเบรกด้านหลังครับ เป็นร่องเพลงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะจานน็อตเบรกหลังยังไล่น็อตไทเทเนียมทั้งคันเลยนี่ฮะ มาครับล้ออ่ะล้อหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังเป็นยาง slick นะฮะ มาครับท้ายสั้นแต่งพับเก็บได้ไฟเลี้ยวด้านหลังแต่งนะครับไฟต้องบอกว่าไฟเบรกหลังแต่งมีไฟเลี้ยวในตัวศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน มาฝั่งซ้าย <coughs> สเตอร์เดิมครับโซ่แต่งนะครับเป็นโซ่ O-ring นะครับสีเขียวเข้ากับตัวรถเลยครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายครอบด้วยครอบคาร์บอนแท้ครับจัดไปฮะมาครับ <coughs> พักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับเกียร์ quick shifter สามารถใช้งานได้ตามปกติครอบเฟรมด้านซ้ายคาร์บอนแท้หมดเลยนี่ นะครับไฟดิ้งด้านท้ายครับ นี่ครับเต็มทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยฮะ อ่าครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายดูใกล้ๆครับผมแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับจานเบรกด้านล่างฝั่งซ้ายครับนี่ก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละครับ คันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้อยู่ที่ครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฟรีทุกอย่างค่าจัดไฟแนนซ์ค่าขนส่งค่าโอน ของเดิมใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบครับอ่ะถ้าคุณมองหา ZX สิบ อาร์ ตอนนี้มีให้เลือกอยู่ประมาณสามคันนะ สวยทุกคันเลขไมล์แท้ทุกคันถ้าคุณหาอยู่นะคุณรีบมาครับ Thundersuperbike นนทบุรีรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ